สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดจาประสาช่าง รายการดีๆที่ออกอากาศโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เราพบกันทุกวันอาทิตย์นะคะ ที่สถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz ค่ะ วันอาทิตย์เวลาประมาณ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะคะ และในวันนี้นะคะ รายการพูดจาประสาช่างของเรานะคะ ก็จะนำความรู้อันทันสมัยด้านวิศวกรรมนะคะ มาพูดคุยกันในแบบฉบับง่ายๆนะคะ แล้วก็ฟังกันเพลินๆนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักนะคะ กับศูนย์ระบบเครื่องกลชาญฉลาดเพื่อความยั่งยืนนะคะ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษนะคะว่า Smart Mechanical Systems for Sustainability หรือว่า SMSS ค่ะ และวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร2ท่านนะคะ ท่านแรกนะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สรัล ศาลากิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์สรัลนะคะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ระบบเครื่องกลชาญฉลาดเพื่อความยั่งยืน และท่านก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และท่านที่2นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นักสิทธ์ นุ่มวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ อาจารย์นักสิทธิ์นะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มวิจัย Cyber Physical and Autonomous System ค่ะ หรือว่าชื่อภาษาไทยนะคะ ศูนย์ระบบเครื่องกลชาญฉลาดเพื่อความยั่งยืน ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ ก็แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะ มีคำว่า Cyber นะคะ มีคำว่า Autonomous แล้วก็ Sustainability นะคะ เป็นคำที่ฮอตฮิตนะคะ อยู่ในช่วงนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวกันค่ะว่า ศูนย์ระบบเครื่องกลชาญฉลาดเพื่อความยั่งยืนนะคะ มีที่มาเป็นอย่างไร แล้วก็มีหน้าที่มีบทบาทอะไรอย่างไรบ้างค่ะ พอเราพูดถึงวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ อาจารย์เราอาจจะนึกถึงหุ่นยนต์อะไรที่แบบว่าที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเนาะอาจารย์ แต่พอพูดถึงเทรนด์ด้านวิศวกรรมเครื่องกลที่มันปัจจุบันมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะอาจารย์นักสิทธิ์ค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วเทรนด์ของทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยมันก็มีตามยุคตามสมัยอะเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะมี keyword นะครับอย่างเช่นคำว่า smart นะครับชาญฉลาดเนาะหรือว่าคำว่า intelligent พวกนี้เราจะได้เห็นเยอะมากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องของ การเป็นอัตโนมัตินะครับมันเป็นอะไรที่ทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับหรือว่า เป็นระบบที่ต้องมีความยั่งยืนนะ sustainability ก็คือพอเราใช้งานระบบหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีความยั่งยืนในเชิงของสิ่งแวดล้อม และก็การที่จะลดเรื่องของมลพิษต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนอีกอันหนึงก็คือเราจะเห็นอีกเทรนด์หนึ่งก็คือเทรนด์ที่ เครื่องกลเนี่ยถ้าเรามองภาพเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ เหมือนจะเป็นฮาร์ดแวร์เนาะเป็นอะไรที่แบบดูแข็งๆหรือว่าดูแบบว่าอะไรจับต้องได้เป็นแนว physical ต่างๆเนาะปัจจุบันเนี่ยเทรนด์มันก็คือไอ้ตัว physical เหล่านี้เนี่ยมันจะฉลาดขึ้นได้ หรือว่ามันจะอัตโนมัติขึ้นได้ หรือว่ามันทำงานได้หลากหลายขึ้นได้เนี่ย มันอาศัยการทำงานร่วมกับอุปกรณ์หลากหลาย อย่างเช่นพวกอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับแล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ นะครับจึงเป็นที่มาอย่างคำเมื่อกี้ที่ว่าเรามีทั้งไซเบอร์ทั้ง physical เนี่ยมันก็คือการทำงานร่วมกันระหว่าง ประสานกันระหว่างสิ่งที่เป็นกายภาพกับสิ่งที่เป็นเชิงซอฟต์แวร์หรือไฟฟ้ามากขึ้น เพื่อตอบโจทย์กับ สิ่งที่เราอยากจะไปแก้ปัญหา หรืออยากจะใช้งานระบบเหล่านี้เนี่ยเพื่อตอบการ อาศัยของเราให้มันมีคุณภาพชีวิต หรือว่ามันมี สิ่งที่มัน ไม่มีผลกระทบกับโลก หรือว่าทำให้เกิด sustainability มากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเทรนด์ปัจจุบันของเครื่องกลที่กำลังจะก้าวไป
ค่ะเรียกว่าก้าวไปจาก ภาพเก่าๆเนาะแบบว่าเครื่องกลก็คืออะไรแข็งๆแบบว่าสมัยก่อนก็นึกถึงแต่หุ่นยนต์นึกได้แค่นี้แหละค่ะตอนนี้เริ่มมีคำว่าไซเบอร์สมอง intelligent ต่างๆเข้ามานะคะอาจารย์ พอพูดถึงเจ้าตัวเทรนด์ต่างๆแล้วค่ะอาจารย์สรัลศูนย์ระบบเครื่องกลชาญฉลาดเพื่อความยั่งยืนนะคะหรือว่า SMSS เนี่ยค่ะมันคืออะไรแล้วก็มีบทบาทหน้าที่อย่างไรค่ะ
ครับก็ต้องเรียนก่อนว่าศูนย์ระบบเครื่องกลชาญฉลาดเพื่อความยั่งยืนหรือ SMSS เนี่ยครับเราเน้นคำว่า sustainability ซึ่ง sustainability อย่างที่อาจารย์นักสิทธิ์ว่าไปครับว่ามันเป็นเรื่องของความยั่งยืนทั้งหลาย บางทีเราจะนึกถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่จริงๆเนี่ยปัจจุบันเทรนด์ goal ของเราเนี่ย การจะไปสู่ความยั่งยืนได้มันมี Sustainable Development Goal SDG ซึ่ง UN เป็นคนบอกมา 11 ข้อ เรื่องสิ่งแวดล้อมมันแค่หนึ่งในนั้นแค่นั้นเองครับ แต่ว่าการที่อยู่ได้อย่างยั่งยืนเนี่ยเราจะมีทั้งเรื่องของ environment เรื่องของ social เรื่องของ governance เรื่องของคน เรื่องของสุขภาพ เรื่องของหลาย ๆ อย่าง แต่ว่ามันผมว่ามันคือเป็น mindset ของการยั่งยืนอย่างหนึ่งว่าพัฒนาทุกอย่างมา แล้วถามว่าศูนย์เราไปอยู่ตรงไหน ต้องบอกว่าศูนย์เราเนี่ยมองเห็นภาพว่าการจะไปสู่ความยั่งยืนอย่างจริงจังเนี่ย มันจำเป็นมาก ๆ เลยที่จะต้องมีความเป็น multidisciplinary มีหลาย ๆ ส่วนมาร่วมกัน แล้วหลาย ๆ ครั้งเนี่ย เครื่องกล เป็นผู้เชื่อมโยง เพื่อให้ไปสู่ตรงนั้นอย่างจริง ๆ อย่างผมยกตัวอย่างง่าย ๆ นิดนึง บางทีเราจะพูดถึงเรื่อง AI แล้วจะมีคนแซวกันเยอะก่อนหน้านั้นว่า เฮ้ย AI เนี่ยมันสร้างบ้านได้ไหม เราก็จะบอกว่า อ๋อ มันยังไม่ได้นะ แต่สิ่งที่มันจะลิงก์กลับมาเนี่ยก็คือเรื่องว่า เราจะลิงก์เรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน AI ในคอมพิวเตอร์ มาสู่ระบบกายภาพจริง ๆ ได้เป็นยังไง ดังนั้นศูนย์เราเนี่ยก็จะมองเรื่องว่า เอ๊ะเราจะแก้ปัญหาที่เป็น pain point จริง ๆ ของโลกเราเนี่ย ในเชิงของ Cyber Physical and Autonomous System นี่คือเป็น part หนึ่งที่เราทำนะครับ แล้วก็คือเรื่องของการที่ลิงก์กันระหว่าง การที่เป็นอยู่ในคอมพิวเตอร์อะไรทั้งหลายมาสู่ความเป็นจริง ซึ่งก็จะมีเรื่องของการรับรู้ภาพออกมา แล้วก็การทำออกไป ก็บางทีก็เป็นเรื่องของหุ่นยนต์ หรือรถอัตโนมัติ หรืออะไรอย่างพวกนี้ก็ว่าไปนะครับ นี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามุ่งเน้นอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองเนี่ยเรามุ่งเน้นในเรื่องของ biomechanics Advanced Material and Manufacturing หรือถ้าเกิดจะพูดง่ายๆ คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับของทางเชิงวัสดุ ที่จะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของทางสุขภาพ เรื่องของการผลิตอะไรยังไงทั้งหลายหลายอย่าง เพื่อให้เราไปสู่ ความเป็นสุขภาพดีอย่างยั่งยืนของทั้งโลกอะไรพวกนี้ว่าไปครับ และด้านสุดท้ายที่เราสนใจจริงๆเนี่ยเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของ Carbon Neutral and Energy Carbon Neutral Energy System นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของว่าเราจะทำยังไงให้เรื่องของการปลดปล่อยคาร์บอนในปัจจุบันเนี่ยมันจะภาพกลายเป็นอยู่สมดุลได้อย่างที่ดี นี่คือเป็นสิ่งที่เรามุ่งเน้น แต่ถามว่าบทบาทของเราจริงๆเราเป็นอะไร เราตั้งใจว่าเราจะเป็นแพลตฟอร์ม ผู้ช่วยในการที่เราจะรวมกันที่เป็นหลาย ๆ ศาสตร์ โดยที่เราเป็นคนที่มาร่วมทำอะไรตรงนี้ ก็เรียกว่ามีpain point อะไรยังไง ใครอะไรยังไงก็มาคุยกัน แล้วก็เราก็มาร่วมมือกันทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาได้อย่างครบจริง ๆ เพราะว่าที่ผ่านๆมาบางทีเราจะมองไป ที่จุดย่อยๆทีละส่วนแค่นั้นเอง ดังนั้นก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะไปถึงจริง ๆ เนี่ย เราต้องไปถึงด้วยกันแหละ มันไม่ใช่การแข่งขันเนาะ มันเป็นความร่วมมือกัน ก็ น่าจะเป็นเรื่องของการเน้นความร่วมมือกันเพื่อให้ได้ถึงตรงนั้น แล้วก็ ในเชิงของสังคมในเชิงของอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็น่าจะเป็นเชิงแบบเราก็เป็น Tech Translator เพื่อให้ถ่ายทอดความที่เราจะวิธีการหลาย ๆ อย่างเนี่ยให้เข้าใจ ครบกันทั้งหมดตอบสังคมตรงนี้ด้วยนะครับ อาจารย์นักศิลป์มีอะไรเสริมไหมครับ
ครับอันนี้อาจ จะเสริมให้เห็นภาพนิดนึงครับอย่างเช่น ให้เห็นภาพคำว่า sustainability กับเรื่องของศูนย์เราที่มันเกี่ยวกันยังไงใช่ไหม อย่างเช่นถ้าปัจจุบันเนี่ยเรามีเทรนด์หนึ่งก็คือเรื่องของรถไฟฟ้าเนาะ EV เนี่ย รถยนต์มันก็คือ mechanical system อันหนึ่งเนาะมีเกียร์มีเครื่องยนต์มีอะไรเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราบอกว่าเฮ้ยมันไม่รักโลกอ่ะมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มันปล่อยแก๊สเสียอะไรเต็มไปหมดเลย เราเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะสามารถ แก้ปัญหานี้ได้ ที่อันนี้คือเรามองรถเป็นโฟกัสเนาะ รถก็จะไม่ปล่อยไอเสียแล้วพอเปลี่ยนเป็นไฟฟ้ามีแบตเตอรี่มีมอเตอร์นะครับแต่คราวนี้เนี่ย ถ้าเรามองภาพใหญ่ผมชอบที่อาจารย์สรัลพูดถึงเมื่อกี้ว่าเราชอบมองเป็นภาพเล็กกันมาแต่คราวนี้ถ้าเรามองภาพใหญ่เห็นว่าจากรถหนึ่งคันเนี่ย การจะเป็นรถหนึ่งคันได้มันต้องมีการผลิตชิ้นส่วนเยอะแยะเลยเนาะแบตเตอรี่ตัวถังอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทุกอย่างมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หมดเลยเนาะ กระบวนการผลิตต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะมอง sustainability จริงๆเนี่ยเราต้องมองตั้งแต่ ต้นทางของการผลิตจนถึง end of life ของรถรวมถึงเรื่องของ ต้นทางพลังงานอีกต่างหากเรื่องของ well to wheel เรื่องของว่า ไฟฟ้าที่ใช้ในรถเนี่ยสะอาดหรือเปล่า ถ้าเรายังผลิตใช้ถ่านหินใช้ น้ำมันแก๊สกันเยอะๆพอมาใช้รถไฟฟ้าก็ยังปล่อย CO2 อยู่ดีเนาะถ้าเกิดเราไปคิดที่โรงไฟฟ้าด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนของเราเนี่ยจะมองภาพที่มันกว้างกว่านั้นแล้วก็ผนวกเข้าเห็นให้เห็นภาพว่าถ้าเราจะแก้ pain point ต่างๆเนี่ยเราต้องมองภาพใหญ่ด้วยแล้วมองถึงภาพเล็กด้วยอย่างเช่นบอกว่าเราอยากจะทำให้การเดินทางเนี่ยมี sustainability ที่สูงขึ้น เราคงไม่ได้แก้ว่าเฮ้ยมีรถ EV อย่างเดียวนะ แต่ส่วนเราเนี่ยอาจจะมีบทบาทในเชิงว่าเราเข้าไปช่วยในการ ทำให้กระบวนการการผลิตเนี่ยมันลดการปลดปล่อย CO2 ให้มากขึ้น แล้วก็มีความยั่งยืนมากขึ้น ซึ่งอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นว่า ME หรือว่าเครื่องจะทำได้คนเดียวเนาะเราก็ต้องอาจจะต้องร่วมมือกับศาสตร์อย่างอื่น เช่น ถ้าเป็นในเชิงของการผลิตอาจจะต้องมีทาง IE หรือไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราไปลงในเชิงของแบตเตอรี่อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีทางฝั่งไฟฟ้าเคมี material หลาย ๆ ส่วนเข้ามาร่วมกัน ซึ่ง อย่างที่อาจารย์สรัลบอกคือเราเนี่ยอาจจะเป็น กลไกหนึ่ง หรือว่าเป็น key player หรืออาจจะเป็น supporter ก็ได้ในการที่จะช่วยทำให้มันเกิดความยั่งยืนขึ้นได้นะครับ ซึ่งเรามองว่าการสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นศูนย์วิจัยนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เกิดเวทีการแลกเปลี่ยนการทำงานร่วมกันเนาะทำให้ มันเกิดความเป็นจริงขึ้นได้นะครับ
โอ้ค่ะเรียกว่าพอฟังทั้งอาจารย์สรัลแล้วก็อาจารย์นักสิทธิ์นะคะเห็นภาพเลยค่ะเหมือนที่ฝรั่งเขาบอกว่าเวลาเราห่มผ้าห่มจะเท้าหนาวเท้าโผล่ดึงผ้าห่มมาข้างบนนะคะเท้าโผล่แล้วก็ดึงลงไปข้างบนโผล่มันก็แก้ปัญหากันคนละจุด
อ่าครับ
อ่าใช่ครับ
เล็กๆๆๆนะคะเหมือนศูนย์นี้จะเป็น ผู้รวบรวมเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มอย่างที่อาจารย์ว่านะคะว่าต้องดูตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบเนาะอาจารย์เนาะจนถึงการกำจัดซากอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่ใช่
อย่างเป็นรถไฟฟ้าแล้ว EV ถ่านเรากำจัดกันอย่างไรหรือว่าไฟฟ้าอย่างที่อาจารย์ว่านะคะเรียกว่าครบองค์มากเลยค่ะกำลังไปสู่จุดแล้วเนาะอาจารย์เนาะพอเราเห็นภาพรวมของศูนย์แล้วนะคะคราวนี้เรามีเป้าหมายแล้วค่ะแล้วอาจจะมาขอถามอาจารย์สรัลว่าค่ะว่าอะไรคือความท้าทายในการทำงานของเจ้าศูนย์ SMSS นี่ค่ะในมุมมองของอาจารย์ค่ะ
จริงผมขอตอบคำถามนี้แล้วเสริมก่อนหน้านั้นด้วยเนาะเพราะบางทีเราพูดถึงในเรื่องทั่วไปเราจะมองถึงแค่เชิงเทคโนโลยีอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกว่าความครบวงจรเนี่ย
นะคะ
เรามองถึงสายสังคมด้วย นะครับเพราะว่าการใช้งานหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเป็นเรื่องว่าสมมติพูดถึงไหนๆเราพูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ย บางทีเราพูดถึงรถไฟฟ้าเฮ้ยเรา คนไม่ใช้เทคโนโลยีมาถึงทันแล้วแต่คนไม่ใช้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นพอเสริมมาตรงนี้เนี่ยปุ๊บเราจะเห็นภาพชัดขึ้นมากแล้วว่าความท้าทายที่ชัดเจนอย่างแท้จริงของเรื่องนี้คือ ปัญหาเชิง sustainability เนี่ยมันเป็นปัญหาที่มีหลายสาขามาเกี่ยวข้อง มีหลายภาคส่วนมาเกี่ยวข้องกันอย่างชัดเจน ดังนั้นความท้าทายคือเราจะทำยังไง ให้เราร่วมมือกันได้ เพราะว่าเรื่องพวกนี้อย่างที่ผมบอกไปคือมันไม่ใช่การแข่งขัน มันเป็นความร่วมมือกันไปเพื่อสู่โลกของเรา เพื่อตัวสุขภาพของเราเพื่ออะไรในอนาคต ดังนั้น หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรามักจะ พัฒนาเป็นด้านๆแต่ไม่ได้พัฒนาไปที่สุด แต่ละคนเก่งมากครับ ที่เราเจอกันมา แต่ว่าเราจะร่วมมือกันยังไง ผมว่าความท้าทายที่อย่างยิ่งใหญ่คือ เราจะต้องร่วมมือกันทั้งหลายสาขา แล้วก็หลายภาคส่วน ทั้งในส่วนของ ภาคการศึกษานะครับ ภาคอุตสาหกรรม ภาครัฐ เอกชน ศูนย์วิจัยในประเทศต่างประเทศอะไรพวกนี้คือผมว่ามันมีความกว้างอยู่พอสมควร แล้วแต่ละที่ก็จะมี ใช้ธรรมชาติในการทำงานที่จะต่างกันเนาะ ครับก็ผมว่าเป็นความท้าทายที่เราก็มุ่งเน้นตรงนี้อยู่ว่าเราจะต้องไปให้ได้นะครับ
อ๋อค่ะพอได้ฟังอาจารย์แล้วนะคะอย่างพวกเราสายอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะอาจารย์แล้วก็ไปทำงานร่วมกับแน่นอนว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องทำงานร่วมกับสายสังคมเนาะอาจารย์ก็ต้องมีการปรับจูนให้เข้ากันใช่ไหมคะค่ะพอพูดถึง ความท้าทายแล้วก็ความเป็นมาของศูนย์แล้วนะคะอาจารย์ดาวทราบมาว่าวันที่7ธันวาคมอาทิตย์หน้านะคะก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับศูนย์เกิดขึ้นค่ะอาจารย์รบกวนอาจารย์เลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่างานนี้เราศูนย์เราเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆ คือเรียกว่าเป็น soft opening ดีกว่าครับ แต่ว่าวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ ช่วงเวลาช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงที่ หอประชุมของคณะวิศวะ หรือตอนนี้เราเรียกว่าเป็น Engineer Hall แล้วเนาะที่เรา rebrand ขึ้นมา คือตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปเนี่ยเราจะจัดงาน เสวนา เป็นเสวนาหัวข้อเดียวกับชื่อศูนย์เลยครับ Smart Mechanical System for Sustainability นะครับ ซึ่งเราก็จะเชิญผู้รู้ที่เป็นแบบระดับผู้บริหาร แต่ว่าก็ยังคงมีความรู้ในเชิงปฏิบัติการที่จะรู้เทรนด์ในอนาคตพอสมควร มาแชร์ insight ทางอุตสาหกรรม เพื่อเรื่องเกี่ยวกับว่าการพัฒนาทางวิศวกรรมที่ชาญฉลาดในวันนี้เนี่ยจะตอบโจทย์การพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างที่ยังเป็นเทรนด์อยู่ปัจจุบันนะครับ บทบาทของระบบกายภาพ หรือระบบทางกลที่เป็นอยู่เนี่ยมันจะมีบทบาทสำคัญอย่างไรที่จะทำให้เกิดความแตกต่างขึ้นมา ในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเกี่ยวกับเรื่องของ One Health ที่บอกว่าเรื่องของสุขภาพ ที่ปัจจุบันเนี่ยเราจะบอกว่าสุขภาพไม่ได้อยู่กับหมออย่างเดียวแล้วแหละมันมีเรื่องของว่าเกี่ยวกับทั้งอาหารการกินทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งนู่นทั้งนี้เราจะมีบทบาทเรื่องนี้เป็นอย่างไรในการที่นี่มานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่อนาคตมันจะไประ สังคมระดับ Super Age อันนี้คือจะเป็นปัญหาอย่างจริงจังตรงนี้ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ AI ที่ไม่ใช่เฉพาะ AI generative ที่เราจะเจอกันอยู่ปัจจุบัน แต่ว่าการใช้ AI ในระดับอุตสาหกรรมจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ Carbon Neutrality เนี่ยในทางเครื่องกลเนี่ย มันจะมีความสำคัญมากๆในตรงนี้เนี่ยแล้วถามว่าจะไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันจะมีเทรนด์มันมีอะไรเป็นที่เป็นอุปสรรคมีปัญหาอะไรยังไงบ้าง ซึ่งพูดดูเหมือนว่าเราก็เริ่มเปิดงานด้วยความที่เป็น multidisciplinary เนาะ เราก็เลยมีการเชิญ ผู้เชี่ยวชาญมาจากหลายศาสตร์มาช่วย ให้ความรู้กับ ทั่วๆไปนะครับ ก็คือ ท่านที่หนึ่งคือเราเชิญศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดร.อัจฉริยาไสลสูตร ผอ.สำนักเลขาธิการ องค์การสมาพันธ์สมาคมสัตวแพทย์แห่งเอเชีย หรือฟาว่ามานะครับ มาพูดด้วย แล้วก็ต่อมาก็มีพูดคุณโสพล อารยสถาพร เป็น Plant Reliability Innovation Technology Center Manager ของ SCGC Repco นะครับ ก็มาเป็นตัวแทนของภาคอุตสาหกรรมที่มาพูดถึงเรื่อง AI เต็มๆ ตรงนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เป็นวิทยากรที่มาพูดเป็น Keynote ก็คือเป็นคุณนิสรา ธรรมปาละวิศวกรระดับ 11 รองผู้ว่าการธุรกิจเกี่ยวเนื่องจากกฟผ.นะครับก็จะมาแชร์ในเรื่องของส่วนของ Carbon Neutrality แล้วก็หลังจากที่เราได้ฟัง ท่าน วิทยากรมาพูดแล้วเนี่ย ก็เราก็จะมาเสวนากันต่อ ก็การเสวนากันก็จะเชิญภาคส่วนจะมีกลุ่มอื่นที่เราเชิญมาเป็นที่ปรึกษาก็มาคุยเพิ่มด้วย นะครับ ก็มาคุยกันเรื่องว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีความร่วมมือกันยังไง การคุยข้ามศาสตร์มันมีความอะไรเป็นยังไง ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่สนใจก็มา แล้วก็ที่สำคัญคืองานนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับมาได้ ลงทะเบียนลองจะมีตอนนี้เรามีโปรโมทกันไปในทางช่องทาง Facebook ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ บางทีหลาย ๆ ท่านอาจจะพอมองเห็นแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมี QR code สำหรับลงทะเบียนสามารถไปดูตรงนั้นได้นะครับ
ค่ะงานก็จะมีขึ้นในวันที่ 7 ธันวาคมนะคะตั้งแต่บ่ายโมงถึงประมาณบ่ายสี่นะคะอาจารย์ ค่ะ ที่อาจารย์สรัลเล่าให้ฟังนะคะถึงท่านวิทยากรที่อาจารย์เชิญมาเมื่อกี้มีอาจารย์ดร.อัจฉริยาท่านเป็นสัตวแพทย์ ค่ะอย่างไรคะอาจารย์รบกวนอาจารย์
อ๋อครับ
เกริ่นสักนิดนึงค่ะค่ะ
คือท่านจะมาเนี่ยครับท่านมาพูดเรื่องเกี่ยวกับของ One Health คือผมต้องเท้าความนิดนึงก่อน เพราะว่าบางทีในสายวิศวะเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้รู้เรื่องของ One Health เท่าไหร่เนาะแต่ผมพูดเปรยๆไปก่อนหน้านั้นแล้ว คำว่า One Health เนี่ยคือจะบอกว่าสุขภาพปัจจุบันไม่ได้อยู่กับแพทย์ สุขภาพเป็นเรื่องของทุกคน เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาสุขภาพครบวงจร สัตวแพทย์เนี่ยคือเน้นหนักคือในเรื่องของ อาหาร ให้รู้ก่อนว่าสุขภาพของเรานี่เริ่มต้นจากตรงไหน ถ้า ปศุสัตว์หรือว่าเอาพูดถึงพืชแล้วกัน ที่เรา ดูแลมันไม่ดี อะไรก็ตามที่เราดูแลมันไม่ดีมันก็เข้ามาสู่ตัวเรา แล้วก็เป็นเรื่องของสุขภาพต่อไป ดังนั้นคือ One Health เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากครับเป็นเรื่องของ sustainability อย่างหนึ่ง จะเป็นองค์เยอะมากทั้งในสายของสัตวแพทย์ของทางเภสัชศาสตร์ของทางแพทย์โดยตรงด้วย ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าน่าสนใจ แล้วก็ในมุมมองอันหนึ่งคือ เรามีต้องพูดไปก่อน แต่เดี๋ยวผมจะกลายเป็นว่า spoil ไปหมดเนาะว่าเป็นยังไงนะ
spoil สักนิดนึงค่ะอาจารย์สักนิดนึงค่ะ
<laughs> ก็จะบอกว่าจริงๆคือในทางเครื่องกลเราเนี่ยก็มีการช่วยเหลือมีการดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ วินิจฉัยโรคมีเรื่องของอะไรของทางโรคที่อยู่ในสัตว์ใช้ อุปกรณ์
อ๋อ
การ ตรวจสอบโรคอะไรสักอย่างใช้ไฟ microfluidic ในการดูอะไรพวกนี้ด้วย ก็มีตรงนี้อยู่ซึ่งอาจารย์ในภาควิศวกรรมเครื่องกลเราเนี่ยก็คือได้ร่วมมือกับอาจารย์อัจฉริยามา ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับก็เรียกว่าได้รู้ว่าจริงๆพอพูดมาเอ๊ะทำไม One Health แล้วมันเกี่ยวอะไรเครื่องกลก็นึกบอกว่า เดี๋ยวเราไปฟังกันแล้วจะได้รู้เพิ่มขึ้น แต่ว่าในทางตรงนี้เนี่ยคือเรียกว่าเราหลายๆท่านที่เราเชิญมาคือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าบางทีมันจะดูเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะ แต่ว่าพอเราไปฟังดูแล้วเราจะเจอว่า ที่จริงอ่ะทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมันเป็นการ ทำเพื่อความยั่งยืนของโลกของเราของสุขภาพได้หมด แทบจะทุกเรื่องเลย ซึ่งผมก็ขอมา tie-in ในสูตรเราว่าหลายๆเรื่องเนี่ยระบบเครื่องกลเนี่ย ก็จะเป็นตรงกลางๆแล้วกัน ไม่รู้จะเป็นพระเอกในบางเรื่อง บางเรื่องก็เป็นพระรอง บางเรื่องก็เป็นตัวประกอบ แต่ก็เป็นตัวที่มีความสำคัญเนาะที่จะไปใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย
อย่างที่อาจารย์เน้นว่าเราไม่ได้แข่งขันกันเนาะอาจารย์เนาะเราคือร่วมมือกันเพื่อ
ใช่ ใช่เราเป็นจิ๊กซอว์ในการต่อให้เห็นภาพ
เนาะ เราเป็นจิ๊กซอว์
ใช่
ทั้งหมดที่มันสมบูรณ์
ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คราวนี้ค่ะอาจารย์ขออีกสักนิดนึงค่ะอยากให้อาจารย์นักสิทธิ์นะคะช่วยอาจจะเล่าให้ฟังถึง เรียกว่าเป็นงานวิจัยภายในศูนย์ก็ได้ค่ะอาจารย์ที่อาจารย์ทำมาหรือว่านักวิจัยภายในศูนย์ทำมาอยู่แล้วค่ะที่จะมาช่วยสนับสนุนหรือส่งเสริมศูนย์ SMSS ค่ะ
ครับ งั้นผมขอเล่าในมุมของกลุ่ม Cyber Physical แล้วก็อาจจะโยงไปถึงกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับด้านการแพทย์เนาะ
ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นถ้าเรามองเรื่องของการทำให้คนมีสุขภาพดีเนี่ย มันก็คือเริ่มจากการป้องกันไม่ให้เกิดโรคนะอย่างเช่น คนทำยังไงให้ ไม่ป่วย หรือว่าถ้าเรามองในมุมของ การใช้รถเงี้ยทำยังไงไม่ให้เกิดการเกิดรถชน เราก็มีระบบที่จะมาช่วยให้คนเนี่ย ขับรถปลอดภัยยิ่งขึ้นอย่างเช่นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นมี เซ็นเซอร์มีอะไรมาช่วยตรวจจับ แล้วก็คอยแจ้งเตือนคน หรือว่าคอยช่วย คนเนี่ยในการ control รถนะครับหรือว่าถึงขั้นสุดกว่านั้นคือเป็นการ ขับขี่รถโดยอัตโนมัติ หรือว่าเป็น autonomous vehicle อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในงานวิจัยที่ทางผมเป็นคนทำอยู่ แล้วก็อยู่ในศูนย์นี้ด้วยนะครับก็เราก็มีการพัฒนาตัวรถอัตโนมัติที่ขับขี่ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเรามองว่าปัจจัยในการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากทั้งคนรถถนน ซึ่งคนเนี่ยเยอะที่สุด เป็น human error เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถดีไซน์ระบบที่มันสามารถที่จะ ลด error ของคนลงได้เนี่ยมันก็น่าจะเพิ่มไอ้เรื่องของความปลอดภัยขึ้นได้นะฮะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ซึ่งอันนี้มันจะตอบโจทย์ในเชิงของ sustainability ในการลดอุบัติเหตุลงได้ รวมถึงการเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง อย่างเช่นถ้าเราเป็น aging society หรือ age super age ในอนาคตเนี่ย ผู้สูงอายุปัจจุบันยังเห็นว่าหลายท่านก็ยังขับรถกันอยู่เลยเนาะอายุ 70-80 เนี่ย ก็อาจจะมีความเสื่อมของการรับรู้หรือการควบคุมรถลง ซึ่งก็จะมีความเสี่ยงในการขับขี่ การมีระบบอัตโนมัติเหล่านี้มาช่วยเนี่ยก็จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องทั้งที่ว่าเราจะขาดแรงงานที่จะมาทำงานในส่วนการขับรถหรือว่า บริการในส่วนนี้นะฮะแล้วก็คนสูงอายุอาจจะเดินทางได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดมีระบบอัตโนมัติเหล่านี้มาช่วยนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างในด้านการเดินทาง แต่ว่าอยากจะยกตัวอย่างนิดนึงกลับมาทางฝั่งการแพทย์นิดนึงอย่างเช่น เราก็มีอาจารย์ที่ทำทางด้าน rehabilitation ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูผู้ป่วย จากเรื่องของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ อันนี้เห็นได้ว่ามันก็คือต้องอาศัยศาสตร์ทางด้าน robotics หรือว่า ระบบอัตโนมัติมาร่วมกับศาสตร์ทางด้านการแพทย์ ซึ่งเราไม่สามารถทำเองได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องมี requirement ทางด้านการแพทย์ ส่วนทางแพทย์ก็ต้องการศาสตร์ทางด้าน robotics มาช่วยอย่างเงี้ยมันคือการมาผสานกันระหว่างสองส่วนว่าrequirement เป็นยังไง เราควรจะต้องมีการขยับ motion ยังไงให้กล้ามเนื้อส่วนไหนมันได้มีการ ปรับตัวหรือมีการ exercise สร้างความแข็งแรง หรือว่าช่วยในการเดินหรือว่าช่วยในการทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยมันต้องการศาสตร์ทั้งสองฝั่งที่จะมาช่วยนะฮะ หรือว่าแม้แต่เป็นพวกที่เราอาจจะอยากจะศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นในเชิงสังคมมากขึ้นเงี้ย เราอาจจะรู้ว่าคนเนี่ยถ้าเกิดมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยเขารู้สึกยังไงตอบสนองยังไงเนี่ย การวัดข้อมูลโดยตรงจากคนในเชิง bio sensor bio data เนี่ยก็อาจจะมีส่วนในการที่จะไปศึกษาได้มากขึ้น อย่างเช่น การวัดเรื่อง การเต้นของหัวใจ การวัดคลื่นสมองอะไรพวกนี้ ก็จะมาประกอบในเรื่องของงานวิจัยในระดับลึกลงไปได้ ซึ่งส่วนนี้เราก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยได้ในการที่จะ ผสานระบบต่างๆ เข้าด้วยกัน แล้วก็มีการเอาข้อมูลมาวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่น่าจะพอเห็นภาพในระดับหนึ่งครับ
ค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะฟังทั้งอาจารย์สรัลแล้วก็ทั้งอาจารย์นักสิทธิ์นะคะได้คำศัพท์ใหม่
โอเค
Super Age การทำงานร่วมกันนะคะเราเป็นจิ๊กซอว์ Sustainability เนาะอาจารย์เนาะเหมือนว่าวันนี้มาเป็นน้ำจิ้มนะคะแล้วก็
อืม เออ ครับ
ก กิจกรรมเปิดศูนย์นะคะก็จะมีขึ้นในวันที่ 7 ธันวาคมนะคะก็ท่านที่สนใจนะคะก็เข้าไปดูข้อมูลที่ Facebook Faculty of Engineering ได้นะคะจุฬาลงกรณ์ University ค่ะก็จะมีรายละเอียด QR Code นะคะก็ไปลงทะเบียนได้นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สรัล ศาลากิจแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นักสิทธ์ นุ่มวงศ์นะคะเป็นอย่างสูงค่ะที่มาพูดคุย พูดจาประสาช่างกับเราในเช้าวันอาทิตย์นี้นะคะแล้วก็ท่านผู้ฟังนะคะวันที่ 7 นะคะก็เชิญชวนได้ข่าวว่ามี Facebook Live ได้ไหมคะอาจารย์หรือเป็นออนไลน์ไหมคะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าค่ะ
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับยังไม่ได้บอกไปก็คือกำลังพยายามอยากให้มีเดี๋ยวลองดูกันดีกว่า
ค่ะ ก็คอยติดตาม ได้ค่ะก็คือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ใน Faculty of Engineering Facebook นะคะแล้วก็ถ้าท่านต้องการฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปที่เว็บเพจของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬานะคะ www.eng.chula.ac.th ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังรายการเรามาตลอดค่ะพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ